หนังตะลุง ศิลปะการแสดงประจำท้องถิ่นอย่างหนึ่งของภาคใต้ เป็นการเล่าเรื่องราวที่ผูกร้อยเป็นนิยาย ดำเนินเรื่องด้วยบทร้อยกรองที่ขับร้อง เป็นสำเนียงท้องถิ่น หรือเรียกกันว่า ว่าบท มีสนทนาแทรกเป็นระยะ ใช้การแสดงเงาบนจอผ้า เพื่อดึงดูดสายตาของผู้ชม แต่เมื่อเวลาผ่านไป หนังตะลุงกลับกลายเป็นสิ่งที่หาชมได้ยาก เนื่องจากนายหนังต้องเป็นคนที่มีความสามารถ เรามาช่วยกันส่งเสริมสืบทอด และอนุรักษ์การแสดงหนังตะลุง ให้คงอยู่คู่ปักษ์ใต้สืบต่อไป
หนังตะลุงหนังตะลุงเมืองปักษ์ใต้ เอาหนังควายมาระบายด้วยพู่กัน ใช้วาทศิลป์กับศิลปะรวมกัน เชิดชูสร้างสรรค์วัฒนธรรมสดใส เสียงของกลองดังของจองกับเสียงซอ เสียงคนอรอหน้าโรงหนังใหญ่ ว่าอ้อนายหนังเชิดช้าอยู่ทำไม ผู้คนสนใจในยุคสมัยก่อนมา ว่าอ้ออ้ออ้อเอ้ยอ้อเอ้ยอ้ออ้อมาสร้างสรรค์กันหนอที่หน้าจอหนังตาลุง ฉันเป็นคนกำเนิดเกิดในปักใต้ ฉันชอบมากมายเลยเนาะหนังตาลุง ถึงตอนนี้ฉันจะมาอยู่กรุง ยังชอบหนังตาลุงเป็นชีวิตจิตใจ หนังตาลุงนี่มีเอกลักษณ์ ต้องมีคนชักมือปากจึงพูดไป จะสาวซอกสันหรือตลกกินใจ คนที่สั่งไปคือนายหนังตาลุงว่าอ้ออ้ออ้อเอ้ยอ้อเอ้ยอ้ออ้อมาสร้างสรรค์กันเนอที่หน้าจอหนังตา ลุง พอถึงเวลาไม่เงียบเหงา พี่น้องบ้านเราชาวปากใต้จูงมือกันมาทั้งหญิงชายค่ำคืนเดือนง่ายมาแลนั่งลุงค่ำคืนเดือนง่ายมาแลนั่งตะลุง
วันนี้องค์พระราชาเนี่ย กำลังยังนั่งอยู่ในปรางยปราสาท น่ากลัวเว้ย <laughs> ถ่ายได้สักก้อนทองกูแถวนี้ ใช่อะนั่งรับทองแดงไหนนั่ง พร้อมด้วยราชินี เอาหนังสือพิมพ์เล่มหนึ่งมาผึ่งดูผึ่งดูแล้วก็ขว้างไปเลย ทำไมอ่ะ อ่านไม่ออก แล้วก็เอ่ยกับพระนางว่า นี่น้องนางเหย วันนี้พี่นะในครัวเราอดละเหตุแล้วนะ พี่จำเป็นจะต้องเอาเจ้ยเอาโพงไปวิทย์ลูกคลัก เจ้าเมืองให้จะวิทย์ลูกคลัก
หนังตะลุงเคยเรืองรุ่งในปักใต้ผู้คนมากมายเขาให้ความสนใจ แต่วันนี้หนังตะลุงหายไปเพราะมีหนังใหญ่เข้ามาแทนหนังเงา มาเถิดมาร่วมกันสร้างสรรค์ อย่าให้มันสูญสลายหายไป กลับคืนเมืองใต้ดูหนังตะลุงต่อไป สร้างความหวังใหม่ให้กับนายหนังตะลุงว่าโอ้โอ้โอ้เอ้ยโอ้เอ้ยโอ้โอ้ มาสร้างสรรค์กันเนาะ ที่หน้าจอหนังตะลุง หนุ่ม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 สาวสาวเร็วเข้าเร็วเข้ามาสร้างสรรค์กันใหม่ มาเชิดชูศิลปะของไทยวัฒนธรรมปักใต้หนังตะลุงของเรา